ปลาเผาะครับพี่น้องปลาเผาะ ปูกับมีเด้อพี่น้องเด้อเป็นเห็ด เป็นปลากด ปลาเสื่อมมีครับพี่น้องครับอยู่ตลาดสดเทศบาลตำบลธงธานีครับพี่น้องครับอำเภอธวัชดินแดง หอยทะเลหมึกทะเล แต่ไม่ค่าบ่อทะเลครับบ่อเข้มครับพี่น้องครับมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งได้ครับพี่น้อง หน่อไม้ก็มีครับพี่น้อง หน่อไม้แสน้ำยานางให้เรียบร้อยครับเอาไปก็แกงเลยไม่ต้องหงี่ครับพี่น้องครับ ผักคาก็มีพร้อมแกงครับพร้อมแกง ครับผม ผลไม้รากไม้มีครับ
ปลาแกงใส่ไข่มดแดง
ครับไข่มดแดงลงคลองไปเบิดแล้วนี่อีแม่ผมไล่ปลาบ่ทันแล้วครับพี่น้องครับ อีแม่
เออ
หาไปหยังกระดอกกระเดียแถเงินน่ะนะ
โอ้ยหลังไอ้ปากกระทอง
หาไปหยังเงินน่ะอีแม่
หาไปกินนี่ละ
อีแม่นี่รุ่นตอกเสาเข็มตลาดแม่นบ่ครับนี่
เออ นี่มาแต่ยี่โล
มันยืนมันยืนครับอีแม่ครับมันยืนเด้ออยู่น้ำลูกน้ำหลาน
จ้าอยู่เลี้ยง
หาเงินหาทอง บ่ถ้าเอาแต่เงินเดือนผู้เฒ่าเนาะอีแม่เนาะ
บ่ถ้ากิน
มาหาเองก็ได้เนาะบ่ง้อลูกหลานเลยแม่นบ่ ปลาเผาะครับพี่น้องปลาเผาะ
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละร้อยเดียวร้อยเดียวครับพี่น้องครับ
ปลานิ่นก็
ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆเลย
ก็ร้อยเดียว
ปลานิ่นก็ร้อยหนึ่ง
สี่ตัวห้าตัวร้อย
หาตัวร้อย
ได้ถุงพ่อ
ลูกสาวอีแม่บ่
ลูกสาวอีเม
แนะนำตลาดนะครับแนะนำตลาดเนี่ย
ตลาดทวัดดินแดงจ้ะ
ธวัชดินแดง
จ้ะ
ธงธานี
แม่นจ้ะซื้อได้
ขายด่วนหรอบ่มาขายด่วนหรอบ่ครับขายอยู่
ขายโดนแล้วจ้ะ
ปลาไข่ปลามีเด้อพี่น้องเด้อคั่วให้แล้วตัดให้แล้ว
อีกแล้ว
ปลาหมอก็มีครับพี่น้องแต่ว่าปลาพยาบาลบ่มามื้อนี้ มาแต่ปลาหมอครับพี่น้อง <laughs> ปลาคอก็มี ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับคั่วให้พร้อม ผมว่าสิเอาลูกสาวแม่เมื่อแกงให้อยู่เฮือนอยู่ <laughs> ครับมาเป็นกระสอบมาเป็นถุงเลยครับพี่น้อง เขียดซุมนี่เสื่องว่าท่านเป็นดอกครับว่าท่านไข่ว่าท่านหอดงาม <laughs> แต่ว่าแม่ค้านี่
เรื่องใด
ท้องมาหลายครับแท้
ของปลอมดอกไอ้
โอ้ เขียดน้อย
จักจันกับมีเด้อ
จักจั่นก็มีหนังก็มีหอยหงายก็มีหอยคว่ำก็มี ปลาซิวแก้ว50 บาท ทางหุ่นพักครับมาเป็นขั้นรถเลยครับพี่น้องคุณนะ มาเป็นคันรถคันรถเลยครับพี่น้องครับ
เขาอยากได้หวานแกงอร่อยสองใบเลย
ปูก็มีเด้อพี่น้องเด้อดักแด้ก็มี แมงกีซ้อนก็มีเด้อพี่น้องเด้อ จักกะจันนางก็มีครับนางจักกะจันครับพี่น้องครับ
คนอยู่นี่ละคนอยู่ตลาด
ตลาดสด ตำบลธงธานีเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมามาแวะครับอยู่หิมซีเด้อพี่น้องเด้อ มาแวะได้ครับพี่น้องครับ
แถมทั้งแถมด้วยค่ะ
ทั้งแจกทั้งแถมครับ
ของแถมลูกสาวก็ได้
หอยถุงจักบาทครับพี่แม่ครับ
50 บาทจ้า
อันนี้เด้
50คือกันค่ะ
50คือกัน ลูกสาวพี่แม่จักบาทครับ แม่ลูกสาววะ นี่แล้ว
จ้าลูกสาวจ้าลูกสาวลูกชาย
ลูกสาว
40จ้ะ
ลูกสาวจักบาทจ้ะนะ
เอาโลนึงค่ะ
ลูกสาวก็50 บาทพี่
ว้าย โอ้ย ลูกสาวกับหุ่นจักมาซอยพ่อซอยแม่ทำมาหากินครับพี่น้อง ดีแล้วดีแล้วครับ12 เดือนเพิ่นก็มีครับเหลือหัวเดียวพอรอ หมักม่วงน้อยหมักม่วงใหญ่หมักกอก ปลาลาด ต้มแซ่บๆ เอียนก็มีครับคั่วให้แล้วหนูก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ปลาก็หลายครับพี่น้องกะ ไปหามาแวะได้พี่น้องครับ คั่วอยู่บ่ครับช่องเลาะตลาดเลาะตลาดบ้านนั่นบ้านนี่ครับ หายากจังหน่อยนะครับเด้อใส่ความพยายามหาในเด้อครับ
ช่องใดช่องใด
เลาะตลาดบ้านนั่นบ้านนี่ครับพี่น้องครับ เอียนมาเป็นกะละมังเลยพี่น้อง เต่ากับขี้กันอยู่ครับพี่น้องครับ ช่วยหอยด้วยค่ะช่วยหอยด้วย หอยกับมีเด้อพี่น้องเด้อหอยสดสดครับ กุ้งครับพี่น้องกุ้งแม่น้ำซีเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งลำน้ำชีครับพี่น้องครับทางพุ่น กำลัง คั่ว นอคาครับพี่น้อง กำลังคั่วนอคาอยู่ครับพี่น้องครับ คั่วนอคาอยู่ เอาไปแกงครับพี่น้องเฮ็ดมัดเฮ็ดมัดไว้ครับพี่น้องคุณนะหลายครับครับพี่น้องครับคุณนะ คนก็กำลังมาครับลูกค้ากำลังมาครับแผนกขายมาก่อนแผนกซื้อมาน้ำก้นครับพี่น้อง ถั่วฟักสั่นถั่วฟักยาว บักพริก มีเด้อพี่น้องเด้อแม่ค้าก็ยังรออยู่ครับ รอคนมาอุดหนุนอยู่พี่น้องครับ ปลาก็มีเด้อพี่น้องเด้อปลาตัวน้อยปลาตัวใหญ่ ปลาบักเปิงเคืองก็มีปลาซิวเอาไปเฮ็ดปลาแดกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มาเลือกได้เบิ่งได้ครับพี่น้องเป็นกำลังเอาของเย็นมาว่างไว้ครับพี่น้องครับ
สดค่ะ
จักรจันทร์ก็ยังมีครับ โอ้ผมลืมบอกพี่น้องครับแถวนี้อยู่ใกล้สนามบิน แอร์โฮสเตสเพิ่นก็สิมาเป็นถุงเป็นถุงอย่างซี่แหละครับพี่น้อง ธุรกิจสายการบินเพิ่นก็หลายครับครับ อยู่ใกล้สนามบินเด้อพี่น้องเด้อสัตว์ปีกทั้งเบิดครับแถวนี้สัตว์น้ำก็มีครับปลาเป็นกุ้งเป็นหอย มีฮอดแม่เป้งมีฮอดไข่ตรงๆครับพี่น้อง เนี่ยผมขายหอดมะเขือคืน
แมน
จานละจักบาทครับอีแม่ครับ
จานละ10 บาท
จานละ10 บาท
กินก็ขอแซ่บๆได้บอก
โอ้ยบ่ายเข้าตุยๆเลยเนาะอีแม่เนาะโอ้ยนี่
มะเขือธรรม
หมักแข้งก็มีครับ ผักแป้นก็มีผัก
สลัดสด
นายกตูก็มี บักพริกก็มี
ผักเต้วผัก
ผัก
ใบส้มโม
ผักใบส้มมงใบแซ่บพอดี ใบแซ่บพอดีบักม่วงมีเด้อพี่น้องเด้อ ผักสลัด ยอดติ้ว อีแม่ผมขายขนมนี่ขูดมะพร้าวอยู่ไว้ไว้อยู่ ขยันทำมาหากินเนาะอีแม่เนาะ อันนี้ไปลกเองบ่นี่ไปหาเองบ่อีแม่ ผักหอมบ่ผักกระเดาดินเนาะ ไปหาเองแม่นบ่ เลี้ยงควายไปน้ำเลี้ยงงัวไปน้ำหามาน้ำแม่นบ่
จ้า
โอ้บ่ยอมหลุบบ่ยอมเสียเวลาใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ อันนี้ผัก ขี้เหล็กเนาะ โอ้ยแม่เฮาขยันครับพี่น้อง มาทางนี้พี่น้องบาทนี่ ผักหลายอันหลายแนวครับเว้าบ่เบิดเลยเว้าบ่ถือกหลายอันครับไก่
นกเป็ด
โอ้นกอันนี้โอ้นกกะมีครับพี่น้องทั่วฟักสันฟักเหย้าบัก บวบกะมี ที่แม่ผมก็กำลังกิน
ปลูกเอาเอง
ข้าวเที่ยงหรือข้าวแลง
เที่ยงล่ะ
โอ้มาคักแต่นอบาทนี่ข้าวเที่ยงว่าท่าน บักทั่วดินก็มีครับ แมงสะดิ้งทอด สะดิ้งก็มีทั้งไส้น้อยไส้ใหญ่ ผักกระเฉดผักกระถิน ปลาแดกรับประกันของแซ่บต้องมีหนอน ถ้าบ่มีหนอนมันบ่แม่นของแซ่บ เหม็นน้ำลายออกเหม็นน้ำลายแตกครับพี่น้องอีแม่ผมกำลังปอกนอคาอยู่ครับ อีแม่ปลูกเองบ่ครับนอคานี่
แม่นค่ะ
ปลูกเอง
ปลูกเอง
อีแม่อยู่บ้านใดบาทนี่
บ้านไผ่
บ้านไผ่ขอนแก่นพุ่นน่ะ
บ่นี่บ้านไผ่นี่
โอ้บ้านไผ่นี่ ออกไปทั้งเสียทั้งอาสามารถนี่บ่โอ้
แม่นแม่น 5 บาทจ้า
ลูกค้าเพิ่นก็กำลังมาครับ ซื้อข้าวปุ้นครับเพิ่นก็ได้ข้าวปุ้นได้ต้นหอมได้ลูกชิ้น ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้องครับ ปลาเคียงน้อยปลาเคียงใหญ่ผักพายน้อยผักพายใหญ่ อันนั้นสมุนไพรกองเอาเนาะอยู่ ผักพายครับพี่น้องกับตำบักหุ่งเด้อผักกัดจอง
อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้า
ข้าวโพดข้าวเหนียวปลูกเองบ่ครับ
จ้าปลูกเองค่ะ
ปลูกเองขายเอง
ขายเองจ้ารวยเองค่ะ
รวยเองแม่นบ่เนาะบ่แม่นหลานมาขอไปใส่บ่เนาะเงิน
จ้ะ ปลูกเอง
อันนี้ข้าวโพดครับปลูกเองขายเองหมักกอกก็มีครับพี่น้อง หมักกอกหมักสวดก็มีครับพี่น้องหมักสวดเป็นถุงเป็นถุงเลย หมักสวดตัวนี้ มันบวกหมองใดมันบวกหมองใด มันสวดได้ดีเนาะ
มันสวดป่ะจ้าโอ้
สวดครับ สวดตัวคนจังมัก
มันเพิ่นว่า ซื้อหลายๆนะจ้าตลาดสวัสดิ์จ้า
มาซื้อครับมาซื้อแผนกขายมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแผนกขายแผนกซื้ออยู่ไสเฝ้ามาเฝ้ามา
ป่ามาซื้อนะจ้า
ค่าเครื่องบินก็บ่แพงหรอกครับมาลงสนามบินร้อยเอ็ด
แท็กซี่กับแจ็คร้อย
สนามบินร้อยเอ็ดแต่ว่าตั้งอยู่ทวัดเด้อพี่น้องเด้อตั้งอยู่หิมซี่นี่ล่ะ
ยิ้มซี่เฮานี่ล่ะจ้า
นั่งเครื่องบินมาดุนแม่ค้าเพิ่นได้ผักสะแงะหน้ากะมีครับผักขะแยงนาพี่น้องครับ ซื้อไปฝากไปต้อน
พ่อสาหร่ายเห็นบ่อ้ายน่ะสาหร่ายเห็นบ่สาหร่าย
เห็นอยู่ครับซื้อไปฝากไปต้อนเด้อพี่น้องเด้อไปฝากไปต้อนกัน มาแต่ตัวเพิ่นหนางอครับซื้อผักสะแงะไปฝากกันเด้อพี่น้องเด้อผักขะแยงนา เท่าก็มีครับแถมมะเขือคืนให้4หน่วย <laughs> ตะกะจันก็มีหมักตูมก็มี เขียดจะนาดแห้งๆก็มีแดดเดียวคือ3แดดครับเขียดจะหน้าเฮา
สองแดดจ้า
3แดดบ่ ตะกะจันก็มาเป็นถุงๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาจะไอ้จับแห้งมันห้อง
หมักแข้ง เว้าผิดหมักท่าน
พุทราสามรสจ้ะ
พุทราสามรสมันคือหน่อยแท้
มันหวานแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็อีกรสหนึ่งหนูก็แก่มากจ้ะ ก็เลยเป็นสามรส
โอ้แก่มา บ่ได้ย่างพ่ายมาแม่นบ่
บอจ้ะแก่มากมันก็เลยเป็นสามรสจ้ะ
ใส่รถแก่มานี่นี่นี่ของแท้ครับ พ่อของแท้แล้วครับ <laughs> ขายดีขายดีครับ
จ้า
อันนี้ผักออร์แกนิก
เอิ้นเพิ่นมาซื้อหลายๆนะเด้อจ้า
ผักออร์แกนิกครับผักหม ไก่ หนู โอ้หลายอะไรเนี่ยครับ5 บาท10 บาทขนมาขายครับพี่น้องครับ ขนมาขายเด้อพี่น้องเด้อ หมักม่วงน้อยก็มีครับพี่น้องนี่ไปใส่ย่ำอีปอมครับพี่น้อง ม่วงน้อยก็มี
ไปว่าเดี๋ยวเบิ่งสองแล้วอยู่
ปลาสมครับพี่น้องปลาสม
ปลาสมแซ่บแซ่บ
แดดร่มลมตกตั้งวงกันโมมีกับแก้มมาเอาเด้อพี่น้องเด้อปลาสมแถมมักพริกให้5 หน่วยครับพี่น้อง อันนี้น้ำพริกน้ำพริกอีหยังครับ
แก้วบักพริกสดจ้ะ
เจียวซื่อๆนี่บ่ บ่ได้ใส่หยังเลยใส่แต่ปลาแดกนี่บ่โอ้ใส่ซ้ำนี้ก็แซ่บแล้ว ใส่ซ้ำนี้ก็แซ่บครับพี่น้องครับโอ้ยหนูก็มีครับเบิ่งเนี่ย ผลหมากรากไม้มีนะครับเด้อ เป็นหมากชมพู่ เป็นหมากเชอรี่ เป็นหมาก ระ
มาละ
ห่วยมันคือว่าเข้ากันในนอกบาทนี่ทั้งขม ทั้งขมทั้งหวาน เอาไปกินเล่นก็ได้นะ มะเขือก็มีครับพี่น้องเอาบ้านใต้มีเกลือบ้านเหนือมีเข่าครับพี่น้องครับเพื่อแพ้กันสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ยาสิไล่ละมางคือน้ำถือข้าวเหนียวครับพี่น้อง ยอดบักอึก็มีครับพี่น้องเก็บมาตั้งแต่ตี 4ครับพี่น้อง อันนี้มะขามดอง แม่ม่านมาเอาครับแม่ม่าน พอท่านม่านขึ้นว่าสิม่านก็มาเอาครับพี่น้อง <laughs> ขนมมีครับพี่น้อง ขน
ขนมไทยครับผม
มไทย
ครับขนมไทยมาไก่ครับมันจะเป็นบุรีครับ
ผู้ขายกับไทยปะ
ผู้ไทยไทยบ้านตะวันดินแดงนี่แหละครับผม
ขนมไทยแต่มาขายอยู่อีสาน
ครับผม
ริมถนน
ครับผมริมถนนต่างเซเว่นครับ
ใกล้ๆสะพาน
ครับผม
ใกล้ๆน้ำซี
ครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อครับผม
เอามาอุดหนุนมันได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่เมืองร้อยเอ็ด ทางเข้าสนามบินเด้อพี่น้องเด้ออำเภอธวัช ดินแดงก็ได้ นั่งเครื่องบินมาซื้อ ขนมหวานก็ได้ตัวพี่น้อง บักนัดมาเป็นสวนเลยครับพี่น้องครับบักนัดมาเป็นสวนเลย
เป็นสวนมะม่วงก็เป็นสวนเจ้าค่ะ
เป็นปลาเป็นหอยเป็นปู ไข่มดแดงแม่เป้ง ปลาแดกปลาล่าปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว ปลาแดกลำซีเฮาครับพี่น้องมาเบิดครับพี่น้อง พูดนะข้าวจีมี ลายอะไรเนี่ยครับพี่น้อง มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดสีอื่นนี่บ่แม่นเนาะ <laughs> ถ้าไปทวัดสีอื่นนี่บ่แม่นต้องสวัสดดินแดงเท่านั้นครับพี่น้อง
ใส่กรอกย่างมาห่อนด้วยผัดมาห่อน
อยู่แปะแปะสะพานน้ำซีเด้อพี่น้องเด้อมาแวะได้ครับพี่น้องครับ ยอดกระโดน ดอกผักกระเดา ยอดปักติวปนดอกจักหน่อย ช่วงนี้มันก็เริ่มคุแล้ว ดอกกระเจียวก็กำลังออกกำลังเกิดครับพี่น้องครับ ดอกกระเจียวโคกดอกกระเจียวผู้อีแม่เพิ่นหามาขายครับเด้อเพิ่นขายบ่แพงครับพี่น้องครับ อันกว่าขนมกะแม่ค้าผู้ขายแหละครับพี่น้องครับมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ ส้มงัวก็มีครับพี่น้อง หมักพร้าวครับพี่น้องหมักพร้าว อีแม่ผมหัวตั้งแต่รอบแรกมารอบนี้ยังหัวคือเก่าอยู่
หัวไปก่อนเพิ่นเผาขมิ้นตามตารามตาราม
โอ้ ผมบอกว่าเปลี่ยนเขมร ผมบอกแต่ไทยปนลาวเป็น กะหล่ำปีกะหล่ำเดือน ดอกแค่ หมักพร้าว หมักพริก หมักเขือเทศน้อยๆก็มีครับพี่น้องอีแม่ผมขายหยังครับ
แม่ขายไข่ขายซูแนวขายกระปุ่นน้ำกระปุ่นก็มีจ้าขายซูแนว
หลายๆแนวเนาะ ใครเลี้ยงเองอยู่บ่อีแม่
จ้า ขายกระปุกเอง
โอ้จานจักบาทครับนี่
ไข่เป็ดหาสีมูนี่จานละเศร้า ดอกแค่10 บาท
โอ้อีแม่เป็นคนทวัดเลยบ่ครับ
ว่าบาททะมองจ้ะ
ท่าม่วงท่าม่วงมันอาจสามารถหรือเสเนาะ
เสรภูมิ เสจ้ะ
เสรภูมิพี่น้องทั้งเสรภูมิเฮากับมาขายครับพี่น้องครับ
ทางนี้ตาหนีลงไปผมเอ๊ะเบิด
คนฝากซี่
<laughs> คนบักซี่
<laughs> คนฝากซีครับพี่น้องหาตัวเจอแล้ว นำมาโดนเติบแล้วเพิ่งเจอ
บักซี่
อันนี้พักอีหยังเนาะครับนี่
มาทางผีจังไร
ผักขาดจ้ะ
ผักคาดครับพี่น้อง
ใส่ออม
ใส่อ่อมกบ
ออมกบจ้ะ
บ่แม่นผักลืมผัวบ่
ว้าทำหรือพอไง
ออมกบออม
บ่ทันลืมบ่เดี๋ยวนี้
บ่ลืมบ่ได้ผัวนี่
ยังคืนฮอดคือเก่าโอ้ยังไม่ลืมครับยังคืนฮอดคือเก่าคือเดิมมาอุดหนุนบันไดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ตลาด
แล้วก็จะให้แกงกับปลูก
ตลาดเทศบาลตำบลธงธานีครับพี่น้องทวัดดินแดง ถ้าไปทางอื่นดินบ่แดงนั่นไปผิดอำเภอเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
ทวัดต้องดินแดงเท่านั้น
ผักขี้เหล็กค่ะ
อยู่ผักขี้เหล็กครับพี่น้องเป็นก้อนอ้อเนาะอยู่ครับเอาไปออมใส่ภาพยนตร์ควายเด้อพี่น้องเด้อใส่ ตีนหมูก็ได้ครับพี่น้องครับแม่ค้าเพิ่นกำลังแกะมะกะเชกอยู่